สวัสดีครับ พบกับสนามข้างบ้านวันนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังฟอร์มที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมาก ๆ ของคริสตัลพาเลสที่ทะยานขึ้นมาอยู่ในกลุ่มท็อป โฟร์ ของพรีเมียร์ลีกได้ยังไง
สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ
ครับผม โดยเรามีบทวิเคราะห์เชิงลึกจากเอเดรียนคลาร์กที่ชี้ไปที่กุญแจสำคัญคนหนึ่งเลย
คนคนนั้นก็คือ Marc Guehi กองหลังกัปตันทีมนั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ
พาเลสในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้ายี่สิบหก เนี่ย มีสถิติเกมรับดีที่สุดเป็นอันดับ สอง ของลีกเลยนะคะ ซึ่งบทวิเคราะห์ของคลาร์กก็บอกชัดเจนว่าเกฮีคือศูนย์กลางของความสำเร็จนี้จริง ๆ
เราจะมาดูกันครับว่า อะไรที่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่น แล้วก็มีอิทธิพลกับทีมได้มากขนาดนี้
ถ้าอย่างนั้นต้องเริ่มจากหัวใจในแนวรับของเขาก่อนเลยค่ะ
ครับ
ในบทวิเคราะห์ใช้คำว่าเกฮีเป็นเหมือน The Rock เลยนะคะ หรือว่าเป็นเสาหลักที่ยึดทีมเอาไว้ด้วยกัน
The Rock นี่เห็นภาพเลยนะ
ค่ะ เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เยือกเย็นมาก อ่านเกมฉลาด แล้วก็แข็งแกร่งทางร่างกาย
และที่สำคัญคือแทบไม่เคยทำผิดพลาดเลย ซึ่งเออหาได้ยากมากในลีกระดับนี้
ใช่ค่ะ ความสำคัญของเขามันชัดมากจนกระทั่งโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมเองก็ออกมายอมรับเลย
อ๋อ เรื่องตอนช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมครับ ที่มีข่าวกับลิเวอร์พูล
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นกลาสเนอร์ให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกโล่งใจอย่างยิ่งที่สโมสรตัดสินใจไม่ขายเกฮี
โหใช้คำว่าโล่งใจอย่างยิ่งเลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นคำที่หนักแน่นมาก
ปกติผู้จัดการทีมน่าจะตอบแบบทางการกว่านี้
ใช่ค่ะ เขาพูดแบบนี้เลยว่า ถ้าเราขาย Marc Guehi ไปโดยไม่มีตัวแทนที่เหมาะสม เราอาจเจอปัญหาใหญ่ได้
ปัญหาใหญ่เลย
ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคุณค่าของเขากับทีมมันมหาศาลจริง
พอพูดแบบนี้แล้วถ้าเรามาดูตัวเลขสถิติประกอบกันบ้างนะครับ ก็น่าสนใจมาก ในบรรดากองหลังพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เกฮีติดอยู่ใน ห้า อันดับแรกเลย
ๆ โห ด้านไหนบ้างคะ
ทั้งในด้านเปอร์เซ็นต์การดวลบนพื้น หรือที่เรียกว่า duel success เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์การดวลลูกกลางอากาศ aerial duel success ก็สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์
ตัวเลขยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ยอดเยี่ยมมากครับ คือการจะหาใครที่ทำได้ดีทั้งสองด้านแบบนี้เนี่ย มันไม่ง่ายเลยจริง
ซึ่งนอกจากความแข็งแกร่งแล้วนะคะ สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ว่าโดดเด่นมากๆ อีกอย่างก็คือ ความสามารถในการอ่านเกมของเขาค่ะ
ๆ ใช่เลยครับ การอ่านเกมล่วงหน้านี่แหละ
มีตัวอย่างที่ชัดเจนในบทวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม เป็นเกมที่พาเลสชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง
อ๋อ เกมนั้น
ในจังหวะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลกำลังจะเปิดบอลให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ค่ะ
ตอนแรกเลยนะ เกฮีอยู่ห่างจากซาลาห์หลายหลาเลย
แล้วเขาทำยังไงคะ
คือเขาประเมินสถานการณ์เร็วมากครับ แล้วก็ใช้ความเร็ววิ่งตัดเข้าไปสกัดบอลได้แบบทันเวลาพอดีเป๊ะ
อ๋อ คือไม่ได้วิ่งไปหาซาลาตรงๆ แต่เป็นการอ่านทางบอล
ถูกต้องครับ เป็นจังหวะการป้องกันที่สำคัญมากๆเลย
สุดยอดเลยค่ะ แต่นอกจากความสามารถส่วนตัวแล้ว การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน
เป็นกองหลังที่ไว้ใจได้ แล้วก็ชอบเข้ากดดันคู่ต่อสู้เร็วมาก
ค่ะ
มันเลยส่งผลให้สถิติชี้ชัดเลยครับว่า ทีมคู่แข่งเนี่ยเลือกที่จะโจมตีเกมรุกจากฝั่งซ้ายของพาเลสน้อยกว่าฝั่งอื่นแบบเห็นได้ชัดเลย
น้อยกว่านี่คือประมาณเท่าไหร่คะ
มีการโจมตีจากฝั่งนี้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
โห แปลว่าอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์โดนบีบให้ไปเล่นฝั่งอื่นหมดเลย
ใช่เลยครับ คือมันแข็งแกร่งจนคู่แข่งเลือกที่จะเลี่ยงไปเลย
ซึ่งก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเลยนะคะ ที่พาเลสเสียประตูจากจังหวะ Open Play ไปแค่ หก ประตูเองจาก สิบห้า นัด
ครับผม
แล้วมันก็มาจากความสม่ำเสมอในการจัดทีมของออลิเวอร์ กลาสเนอร์ด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือกลาสเนอร์แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแผงหลัง สาม คนของเขาเลย
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะ
ครับ เขาใช้ชุดผู้เล่นริชาร์ด เกฮี แล้วก็ลากราสเป็นตัวจริงพร้อมกันถึง สิบสี่ จาก สิบห้า นัด
สิบสี่ จาก สิบห้า นัด
ที่ลงเล่นด้วยกันมากกว่านี้
พอเทียบกับทีมอื่นในลีกแล้ว
ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับกลาสเนอร์เป็นผู้จัดการทีมที่เปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ตัวจริงน้อยที่สุดแค่ สิบสี่ ครั้งเท่านั้น
ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปลี่ยนไปถึง สามสิบ ครั้ง
ครับ
ส่วนเชลซีนี่มากที่สุดเลยอ่ะ คือ สี่สิบหก ครั้ง
ต่างกันเยอะมาก มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในทีมชุดนี้แบบสุดๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกฮีพิเศษกว่ากองหลังทั่วไปที่บทวิเคราะห์พูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เกมรับอย่างเดียว
เกมรุกก็อันตรายด้วยใช่ไหมคะ
อันตรายมากครับ ในบทวิเคราะห์ถึงกับเตือนเลยว่าเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย พวกเขาต้องระวังการเติมเกมของเกฮีให้ดีเลย
ซึ่งก็มีเหตุผลนะคะ เพราะฤดูกาลนี้เกฮีมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง สี่ ครั้ง
สี่ครั้งเลยเหรอครับ
ค่ะ สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเทียบเท่ากับกองหลังคนอื่นในลีกเลย
ไม่น่าเชื่อ เราได้เห็นประตูชัยที่เขาโหม่งทำได้ช่วงท้ายเกมกับฟูแล่มจากลูกเตะมุม
ลูกนั้นสำคัญมากเลย
แล้วก็มีลูกยิงไกลสุดสวยที่ยิงใส่แอสตันวิลล่าด้วย
อ๋อ ลูกนั้นได้เข้าชิงประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือมันแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ไม่ใช่แค่การป้องกันอย่างเดียวแล้ว
เขายังมีการวางบอลที่แม่นยำด้วย อย่างลูกที่ครอสให้ดานิเอลมูนยอสทำประตูชัยในเกมกับเบิร์นลีย์
ลูกนั้นก็สวยมากครับ เป็นการครอสด้วยเท้าขวาที่แบบว่า วางให้เพื่อนโหม่งได้พอดีเป๊ะเลย
มันเลยทำให้การเจอกับแมนซิตี้ครั้งนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ
ครับ เพราะมันคือการดวลกันระหว่างเขากับเออร์ลิงฮาแลนด์
ที่มีสถิติยิงพาเลส ห้า ประตูจาก สี่ นัดที่เกฮีลงเล่นด้วย
เป็นสถิติที่น่ากลัวมากเลยนะ
ค่ะ แม้ว่าคนที่ต้องประกบฮาแลนด์โดยตรงอาจจะเป็นลักรัว
อืม
แต่การเผชิญหน้าระหว่างสองคนนี้จะเป็นจุดตัดสินเกมได้เลย
ก็น่าดูมากครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย Marc Guehi ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า เขาเป็นมากกว่าแค่กองหลังธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่เขาเป็นทั้งหัวใจ เป็นผู้นำของคริสตัลพาเลซทั้งในเกมรับที่แข็งแกร่งมีวินัย และก็ยังสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้อีกด้วย
ใช่เลยค่ะ จากฟอร์มการเล่นที่ครบเครื่องทั้งรุกและรับแบบนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
ว่าขีดจำกัดของ Marc Guehi อยู่ที่ตรงไหน แล้วก็เขาจะสามารถแบกรับความคาดหวังของทีม แล้วพาพาเลสไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลที่การแข่งขันมันสูงขนาดนี้ค่ะ